ว้าว วิวสวยงามมากครับ อันนี้เรามาอยู่ที่วัดมโนรมย์นะครับ จังหวัดมุกดาหาร ฝั่งพุ้นนะครับ จะเป็นของเพื่อนบ้านเฮาครับ พี่น้องนี่ครับ ทางลาวครับ แล้วก็ตัวนี้แม่น้ำโขงครับ อันนี้เมืองมุกดาหารครับ วันนี้เรามาเที่ยวชมนะครับ วัดใหญ่พระใหญ่ครับ วัดเขามโนรมย์ครับ ไปกันครับ พอรถขึ้นมาครับ เราจะมาจอดรถอยู่บริเวณตรงนี้ครับ มาจอดรถตรงนี้ครับ นี่ ช่วงนี้เวลา 6 นาฬิกา ตื่นสายครับ 6 นาฬิกากับอีก 40 นาที เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะครับ พญานาค แม่นบ่ แม่นละ อันนี้เราก็มาไม่มีแพลนนะครับ มาโดยจิตวิญญาณ <laughs> ทางนี้ไปเลย ลงมาตรงนี้มีห้องน้ำครับ สวยครับ วันนี้เรามาวันอังคารครับ ยังไม่มีผู้คนเลย นู่นพระใหญ่ครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไป อุ้ย เครื่องเสียงดังมาแต่ประเทศลาวเลย อีหลีเด้นี่ เมื่อคืนเขาน่าจะจัดงานช่วงออกพรรษา ครับ หลังจากที่เดินหลงทางกันไว้นะครับ เราก็มาถึงทางแล้วครับ แหม มีระฆังครับ เราเจอผู้คนนะครับ โอ้ สวย ในกล้องอาจจะไม่สวยนะครับ แต่ตอนนี้กับดวงอาทิตย์นะครับ กับพญานาค ดูดีครับ ไป โอ้ เมื่อย เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ตรงด้านหน้าแล้วกันครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วครับ ว้าวสวยงามมากครับ วิวสวยครับ อันนี้เป็นส่วนหางครับ ส่วนหางของ องค์ปู่พญานาคครับ นี่เขาก็จะมีความเชื่อนะครับเอาผ้าแดงมาผูกครับ ว้าว คู่กับพระใหญ่ครับ สวยงามมากครับ ใครที่มาจังหวัดมุกดาหารนะไม่ควรพลาดและ ไม่ควรจริงๆครับ ที่จะ บ่มาภู อย่างภูมโนรมย์นะครับ สวยงามมากเลยครับนี่ครับวิว โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางขึ้นไปองค์พระใหญ่ครับด้านบนครับ นี่ด้านบนครับ <coughs> ห้ามผูกผ้าแดงองค์ปู่พญานาค มีป้ายเขียนนะครับ ลอดท้ององค์ปู่ ว้ามือนี้มันหมานเด้อปู่เอ้ย <laughs> ว้าอันนี้ก็เบื้องด้านข้างนะครับสวยนะครับ สวยงามมากเลย ซึ่งจะหันไปฟังทั้ง จะเห็นตรงนู้นเขาจะหันไปทางฝั่ง สะพานนะครับ จะเห็นเงาเล็กๆนะครับ สะพานแม่น้ำโขง อยู่ตรงนี้ครับนี่ เล็กๆครับ จะหันหน้าไปทางนู้นพอดีครับ วิวสวยมากนะครับ ต้องเห็นด้วยตาเปล่ากล้องผมก็บ่ค่อย ชัดเจนปานใดล่ะครับ นี่ครับมากราบไหว้ขอพรได้นะครับเจอนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งนะครับ ว้าวสวยครับวันนี้ฟ้าโปร่งครับ อากาศสดใส ครับเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเรา ไปต่อที่ องค์พระใหญ่กัน โอ้ยเมื่อยสูง เอาละครับเราเดินมาจาก พ่อปู่พญานาคครับเราก็มาถึงทางด้านหน้าของพระ ใหญ่แล้วนะครับ โอ้ย ใหญ่มาก ใหญ่มากเลย ไม่รู้ว่าเขาให้ขึ้นไหมครับ ก็ เขายังปิดประตูอยู่ครับ โอเค ยังไงถ้าขึ้นได้ก็ เดี๋ยวไปเจอกันบนนู้นครับ วิวสวยครับ เดินขึ้นมาครึ่งทางแล้วครับ เขาจะมีลิฟต์นะครับ แต่เรามาเขายัง บ่ทันได้เปิดใช้บริการนะครับ ย่างขึ้นต่อครับ มีเสาภายในมากมาย ตรงส่วนตรงนี้น่าจะ ยังบ่ทันเรียบร้อยดีนะครับ ตอนนั้นคือลิฟต์ครับ แต่ยังบ่เปิดบริการเขาก็ย่างเอาครับ ไป ลุย มาได้อีกชั้นแล้วครับ มาชมวิวตรงนี้ก่อนครับ รู้สึกหายใจ แห้งไปหน่อย ว้าว สวยมาก สวยมากเลยคุณครับ ตรงนี้คือ พญานาคราชนะครับ พญานาค ยักษ์ใหญ่ ของเมืองมุกดาหารนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ว่าท่านแล้วกันนะครับ เป็นชั้นอีกชั้นหนึ่งนะครับ สวย ดวงอาทิตย์ก็งาม อากาศยังไม่ร้อนครับ 7 โมงนิดๆครับ ตอนนี้เขาทำบ่ทันแล้วนะครับ ดังนั้นใครที่มาเด็กๆ ผู้ปกครองดูแลด้วย อันนี้เป็นหอคอยนะครับ หอคอยเมืองมุกดาหาร ไม่รู้ว่าเราจะไปชมหรือเปล่า คอยติดตามชมครับ โอ้ สวยสวยสวยงามมาก น้ำโขงก็ไหลไปเรื่อยครับ มุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานีนะครับ กุละ ออกหัวทะเลครับ ไปต่อกันครับ คุณผู้ชม ขึ้นอีก ไป ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงด้านบนสุดแล้ว เราจะมาโพด้านหลังนะครับ เนี่ยของพระใหญ่ครับ โพด้านหลัง เดี๋ยวเดินอ้อมนะครับ ไปด้านหน้า โอ้ วิวสวยมาก สดชื่นหายเหนื่อยครับ <coughs> คุณผู้ชมทางบ้าน ปาด มองเห็นฝั่งเพื่อนบ้านเฮา วิว กล้องก็บ่ค่อยชัดปานใดเด้อครับ รุ่นเก่าแล้ว โอ้ ไป เราจะปีนไปสัมผัส หลวงพ่อพระใหญ่กัน ไปครับ มีบันไดสแตนเลสแต่จะชันนะครับ ก็ สำหรับ คนที่มีแห้งละกัน ส่วนคนที่สูงวัยก็ลำบากหน่อย <laughs> ว้าว ขาสั่นเล็กน้อย วันนี้นิ้วครับ นิ้วของพระใหญ่ครับ นู่น ว้าว สวยงามมาก โอ้ย ขาสั่นแล้วครับ คุณผู้ชมทางบ้าน เธอ ขาสั่นเลย วิวเลยครับ ขาอีกแล้วครับ สูงมาก ก็เสียวขาแล้ว ดูให้ท่านผู้ชมดูวิวครับ อุ้ย นี่ครับ องค์พระใหญ่ของเรา ท่านก็จะมองไปฝั่งโน้นครับ ฝั่งเมืองนครพนมครับ โอ้โห ไปเอาเต็นท์มากางนอน แซ่บ สวยงามมากครับคุณผู้ชม โอเค นู่นที่จอดรถเราครับ ที่เราเดินมาตอนแรกครับ นู่นครับ ที่จอดรถเราครับ ลมก็จะแรงนิดนึงนะครับ โอ้ หายเหนื่อยครับ สวยมาก งามมาก โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ และสำหรับวันนี้ก็พาไปต่อที่ไหน คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ ว้าว สวยมากครับ